สวัสดีค่ะ วันนี้ย่าพามาดูผักที่เป็นวัชพืชนะคะ ถ้าขึ้นเยอะก็สามารถทำให้พืชที่มันไปอาศัยอยู่นี้ตายเลอะเลยนะคะ แถวภาคอีสานก็จะเรียกว่าไหมทองนะคะ หรือว่าผักไหม โดยเฉพาะต้นมะเขือพวงหรือว่ามะเขือหรือพริกจะชอบอยู่มากนะคะ ก็เป็นวัชพืชหรือว่าเป็นพวกกาฝากนะ ก็กินได้ทั้งสดแล้วก็ลวกนะคะ จิ้มน้ำพริกนะ อันนี้แถวอีสานจะนิยมกินถ้าแก่ก็จะออกดอกเป็นสีขาวนะ เนี่ยคือลักษณะดอก แล้วก็จะติดลูกกลมๆเล็กๆนะคะ อันนี้ย่าเอาแห้งแล้วนะคะ นี่ตัวนี้คือมันติดดอกติดลูกแล้ว แล้วก็แห้งนะ ต่อไปก็จะขึ้นต้นใหม่ขึ้นมานะคะ เนี่ยอันนี้เป็นลูกที่ยังไม่แห้งนะคะ ที่เพิ่งติด แล้วก็เริ่มที่จะแก่นะคะ เราก็จะเก็บเอาที่เป็นเส้นๆนะคะ เส้นเล็กๆเหมือนสายไหมของเขานี่ เอาไปลวกจิ้มน้ำพริกกันนะ อันนี้ที่อีสานก็จะนิยมกินกันนะคะ บางทีถ้าเราจะขยายเอาไว้กินก็ดึงๆเอาที่เป็นเส้นๆนะเอาไปวางไว้บนต้นมะเขือหรือว่าต้นพริกนะคะ แต่ส่วนมากถ้ามันไปอยู่แล้วนี่มันก็จะทำให้พืชที่มันไปอาศัยนั้นตายนะคะ การกินนี่เราต้องสังเกตนะคะ สังเกตว่าพืชที่มันไปอาศัยอยู่นั้นเป็นพืชเบื่อเมาหรือว่ามีรสขมรสอะไรเนี่ย เราก็ไม่ควรจะไปเก็บมากินนะคะ เพราะว่าสารอาหารที่มันดูดขึ้นมานะมันก็จะเป็นอันตรายต่อตัวเราด้วย เราก็เลือกพืชที่มันไปอาศัยอยู่นะคะ อันนี้เรียกว่าไหมทองนะคะ ก็เอามาเล่าสู่กันฟังหลายๆคนเห็นแล้วไม่รู้นะคะ ก็จะเก็บเอามากินก็ได้นะคะ ไม่เป็นพิษเป็นภัยอะไร แล้วก็มีคุณสมบัติทางยาอีกเยอะแยะเลยนะคะ วันนี้ก็เอาแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ